ผู้มุสลิมก็มาคุยกับทางรัฐบาลบอกว่าเป็นปฏิวัติใช่ไหมไม่ต้องไปเสนอสภาไม่ต้องไปเสนอใคร สามารถตัดสินใจเองได้ รัฐบาลก็สนับสนุน สนับสนุนอุตสาหกรรมฮาลาล ออกข่าว ก็อยากจะหาพวกหาพวกนะ หาพวกเขาก็เลยสนับสนุนอุตสาหกรรมฮาลาล พอให้สัมภาษณ์เลยก็ปรากฏว่าข่าวก็ถือโอกาสเนี่ยเอาข่าวที่รัฐบาล สนับสนุนเนี่ยไปห้าห้าเสียงนะสิกันนะสิโดยไม่รู้ข้อมูลอะไร ก็เลยกลายเป็น เข้ามีอำนาจเลย อย่างที่โยมบอกว่าต่อไปต่อไปเขาจะ รวมกลุ่มกันนะสิถ้าใครไม่ติดตามหลัง จะไม่ไม่ซื้อกันจะซื้อเฉพาะต่อรอง ทุกอุตสาหกรรมทุกผู้ประกอบการเขาจะต่อรองกันเอง ความจริงก็ยังดีอยู่อย่างหนึ่งที่กฎหมายมันไม่ออกนะ กฎหมายเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่ ห้าสิบสี่เนี่ย กฎหมายฮาลาลเข้าประชุมกันแล้วนะออกจะออกแล้วนะ จะออกแล้วพอดี มีโยมมาหนังสือไปค้านกัน อาตมาก็ไปร่วมกับด้วยรัฐสภา ไป ไปเสนอยืนยืนหนังสือเข้าพวกมุสลิมมันออกมาเขียน ว่าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้ออกบ่อยแต่ท่านต้องรู้นี่ออกบ่อยโดนบ่อย อาตมาไปปรากฏครั้งเดียวแต่ก็โดนเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าอาตมาก็ไปเอาอย่างที่เขาเสนอรัฐสภา เอามาทำเองเสนอในนามวัดตั้งชุดเสนอทางจังหวัดแต่ว่าผมไม่รู้เลยมันเป็นยังไงไม่รู้ ปลัดจังหวัดเนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง นี่เขาก็ยื่นไปปรากฏว่าช่วงนั้นก็ ยุตินะ พระราชบัญญัติฮาลาลอยู่ถ้ามันถ้าผ่านไปก็ต่อไปถ้าใครไม่ติดจะถูกจับก็ได้นะ ฮาลาลเดี๋ยวนี้นโยมบอกจะให้มาติดผักเลย ความจริงฮาลาลมันมี หนึ่ง เขาไม่กินนะหมู ไม่ใช่ฮาลาลมันกินหมู ก็สัตว์ที่ตายเองเขาไม่กิน สาม สัตว์ที่เชือดแล้วต้องออกนามพระเจ้า มีต้องตั้งอย่างเท่านี้แหละ แต่มันไปไงมาไงก็ไม่รู้เนี่ยมาหลอกคนพุทธมันได้เงินไม่ต้องทำมาพวกเราในเมื่อ ทำกินเลี้ยงเข้าหนังรู้ไม่ยากอยู่ ถ้าวิเคราะห์ทำวิจัยแล้วมันทำกินเลี้ยงกัน แต่เสียภาษีนะ แล้วที่พระบอกว่าอาจารย์ท่านบอกว่า ผิดวินัยพระนั้นมีไม่อยู่ผิดวินัยพระ พุทธเจ้าท่านมันที่ท่านตรัสบอกว่าอาหาร ที่พระเทวทัตท่านอ้างว่า ต้อง มังคีมังสวิรัติใช่ไหม แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ บอกว่าจะไม่บัญญัติหรอกให้แล้วแต่แต่ละบุคคลนะ คือที่จะไม่กินอาหารกินเนื้อสัตว์ก็คือหนึ่ง เราต้องไม่รู้ ไม่รู้ว่าเข้าเข้าฆ่ามันเนี่ยกินไม่ได้ถ้ารู้ว่าเข้าฆ่ามันคือมันตายเองโดยโดยทั่วไปแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ไป ไปห้ามไปอะไรนะแต่ถ้าเรารู้ว่าเขาฆ่ามาเพื่อ เข้ามาเขาฆ่ามาเนี่ยตรงนี้เป็นอาบัติ แต่ที่ผลไม้หรือว่าพวกกระป๋องอ่านกระป๋องห้าสัตว์เนี่ยที่ติดตาหลานก็เหมือนว่าพระนี่รู้แล้วว่ากระป๋องนี้ติดตาหลานนะแสดงว่าของที่ตายเนี่ยเขาฆ่ามานะเขาฆ่ามาถือว่ารู้แล้วก็เป็นอาบัตินะ เพราะฉะนั้นถ้า โดยทั่วๆไปไม่รู้ว่าเขาฆ่ามาเพื่อเราโดยธรรมชาติไปตอนนั้นไม่เป็นอะไร เกิดถ้ารู้ถ้าติดตาหลานปุ๊บเราจะรู้เลยเอ้นี่ติดตาหลานแสดงว่าเขาฆ่ามา มันก็ก็ปิดอย่างที่อาจารย์บอกนะโยมนะ ช่วงนี้ก็ นิมนต์อาจารย์ติดที่จักรได้มา พูดคุยกับญาติโยมอยู่ประมาณสักสี่โมงกว่าๆสักหน่อยแล้วกันอาจารย์นะ ครับผม